สมัยหนึ่งมีชายคนหนึ่งชื่อว่านายประจักษ์ เขาเป็นข้าราชการใหญ่ คนยกย่องว่าสูงส่ง แต่เบื้องหลังเขารับเงินใต้โต๊ะ โครงการช่วยเหลือชาวบ้านเขาตัดงบเข้ากระเป๋าตัวเอง โรงเรียนเด็กเล็กไม่มีหลังคา เขากลับสร้างบ้านหลังใหม่ให้เมีย ทุกอย่างเหมือนจะไม่มีใครรู้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่รู้คือกรรม ปีต่อมาเขาล้มป่วยกะทันหัน เงินที่โกงมา ไม่มีความสุขเลยสักนิด ลูกเขาติดคุกเพราะโกงสอบ เมียหนีไปกับคนอื่น ตอนสุดท้ายของชีวิต เขานอนบนเตียงไม่ได้ยินคำว่ารักจากใครเลย ได้ยินแต่เสียงในใจที่ว่า กูทำผิด กูหลอกประชาชน กูทำลายอนาคตของเด็กๆ คนอื่นอาจลืม แต่กรรมไม่เคยลืม อยากร่ำรวยจงรวยด้วยความดี เพราะเงินที่มาจากการโกง ไม่มีวันให้ใจเราสบายได้เลย พระพุทธเจ้าตรัสว่าการกระทำกรรมไม่ว่าจะดีหรือชั่วย่อมได้รับผลแน่นอน เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงดิน ไม่ช้าก็เร็วย่อมงอกผลตามที่หว่านไว้ กรรมไม่ใช่การลงโทษจากฟ้า แต่คือเงาของการกระทำ เหมือนปลูกกล้วยก็ย่อมได้กล้วย หากปลูกการโกงก็จะได้ผลแห่งการสูญเสียเสมอ